รอเหล็กอยู่เนี่ย ไปเร็ว
ได้โอกาสเนาะ
เออ
อืม
เร็ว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  จำความยาวได้ไหม
สองเมตรซาว
เอาไม่ใช่สองเมตรยี่สิบเหรอ
ซาว
เออคนละอย่าง
บอกยี่สิบก็ซาวอยู่
โอ้ยสองเมตรซาวพอ
อืม แต่นอกคนเงินนะ
เอาสว่างนะครับ
ชาวนี่แปลว่าอะไรพ่อชาว ชาวบาท เท่าไหร่ชาวบาท
ของใครมาส่ง
ยี่สิบบาท
ยอด ร้อยสามสิบสอง เจ็ด โอ้โอ้โอ้พอดีตอนลงมาจ่ายสั่งสองเมตรเศร้าวะ สองเมตรเศร้า ได้เลยเพื่อนนะ นี่เลยลงมา นี่อันเดียวกับพี่ ผมก็สร้างไปสองสามอัน เน็ตเป็นอย่างสองสามหมื่นมาเลย
โอ้เลขสามเหลือที่ตัดออกนี่มาเนี่ยมาดู
เลขสาม
นั่นนั่นนั่นก็ได้นะ
มันปาดไป
ฮะ
จริงเลยเลขสาม
ไปนะ
ต่อสามสอง
เลขสามเหลือ เห็นบ่ อืม
อัศวิน
สองเม็ดเศร้าละปลายหรือบาก ตัดขาดเลยบ่
ตัดขาดพ่อ ก็ต้องแล้วคุณ
หาอยู่ไหน
โอ้ยบ่ต้อง เลขสาม
โอ้โห แจ๋วแจ๋ว โอ้โหไม้โอ้โหงอหมดแตกหมด
ไม่เขาจะเอาบ่พังไปหรอ
ไม้นี่ไม่ดีเลย อยู่ดีๆคนก็เดินมาชน
ทดสอบ ไม่เอาหรอก เหลื่อนเลย
จับไป จับจับเหล็ก
ได้เลือดเลย
ต้องการว่าก้มในบุรีเลยไง
ชนนี่แหละ
คิดว่าพ้นไง
แล้วขอบนี่แหละ
เสาอีก
เอ้า พอหัวจะสร้างหมู่บ้านเนี่ยเด้ลุง ผมจะสร้างหมู่บ้านเนี่ย
อะไรนะ
ขากล้อง
เลเซอร์ตลับเมตร สร้างหมู่บ้านเนี่ยมาเหรอ
โอ้ยมัน
ระดับน้ำ
โอ้ยมาเลย
มันมันมันเป็นบางร้านเนี่ยคือขาตั้งกล้องไว้กัน
ขอให้อยากขาย
ตั้งช่วงนี้แหละไอ้ยึดอื่นมาหอดอ่ะ
บ่แม่นอยู่บ้านม่วงนี่บ่เขาส่งคือเร็ว
สร้างหมู่บ้านมันขึ้นมาเร็วเถอะเออได้ใส่งานเลยเอาเอาเอา
เอามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวสาดไฟกัน
โอ้ฝีมือบ่ต้องขีด
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
จะได้กี่วันเนาะ
โอ้ยเลย
โกอุ้ยเลยบ่
โอ้รายการ
มามันก็ได้อยู่ ว่างว่างเอาจีก่อน โอ้โห
อ๋อนี่มันคืององเลยแต่มันคือสูง โอ้
มันมันมันมีไฟอยู่แล้ว ไอ้เก็บพามันกัน เอาไว้บนใต้เอาไว้บนใต้เออ
ขาดแล้วจังว่ากัน
ก็ว่าข่อยสั่งมาแล้วก็สั่งมาแล้วหัวตะสั่งหมู่บ้านนี่ดิ มามือนี่เสย
โอ้ยสามสิบเนาะ
จับเลยจะเพิ่งสั่งเลย ก็ได้มีหาไง
โอ้ยไม่รู้ว่าดูดไม่ดูดด้วย
โอ้ยเสียหน่อย
ว่างใส่ระดับน้ำแล้วก็ขีดเส้นเอา ว่างให้มันได้ระดับตัว คือกันละละ ได้บ่ล่ะพ่อ
เอาสองเมตรเช้า
มาใส่ไหน
บ่มันสองเมตรยี่สิบได้
ตรงกลาง
มาเบิ่งดูนี่มาตรวจเบิ่งดูนี่
โอเค
คันบ่ขีดได้นี่
โอเค
คันเดาเอาได้นี่
โอ้เดาเอาอีก <laughs> แน่นอนเดี๋ยวว่า ดีนะมันได้นะ พี่พ่อ
ยังบากบ่บาดนี้ แล้ว เพิ่นจะค่อยบอก
เอาเมื่อเมื่อ เอาเลยนั่นพอเลย เจ้าคือบอกทางผ่อนขึ้นมานั่นวะ
มืดเบิดมือเลย
เออไอ้ย่างเขาเจ้าเห็นนั่นมึงจะมานั่งอัพคลิปอยู่นั่นน่ะ ไอ้ย่างเขาเจ้าอัพคลิปแล้วนั่งเล่นเฉย
โอ้ยเสด็จภาพเลย
เล่นตอนไหน
นั่งเฉยอยู่นี่แม่
อ่า โอ้จำบักข้อ
เออผมก็จะลืมตำบักข้อจะกินสองคำหนึ่ง
เอาบ่เอาบ่ เอาบ่เราขึ้นให้
คืออยู่ครับ อุตส่าห์สร้างก็จะต่ำก็จะขี้เกียจเลย
เอา
มีสองแบบมีสองแบบ
เหลือสองอ่ะ
กินรอด
เลือกกินเอา
กินได้
ได้บ่พ่อก็สร้างมาแล้วผมซื้อหลอกซื้อรถมาจ้างมา นี่เห็นเข้าห้องน้ำที่เรืออะไรพวกนี้
มันก็มีแบบเส้นมันมีหาต้นนู้น มันจะยิงกันยังไง มันมี อยู่กับพื้น
ตั้ง เสาไป โอ้ฉากฉากมัน
มันจะเป็นยังกินคือเก่าอย่างนี้ เอาคนไปตะกองไปน้ำ
โอ้ เห็นไหมเนี่ย
เห็น
โอ้โหโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ยมันมาแป๊บเดียวนั่นไงเนาะ
ไหน
เอาขึ้น
เอาบันไดออกแล้วเอาบันไดออกแล้ว
เอาโอ้โหเกือบไป เก็บก่อน
พี่แอนกำลังซูมเลยเมื่อกี้ ทำแป๊ะ เฮ้ยคิด